จมูกไม่ได้กลิ่นอะไรเลย เป็นให้หายรักษาวิธีนี้ได้ไหมคะ หมายถึงชุดสูบใบกลวยป่านะฮะ ก็มีคนไข้ที่นำไปสูบที่จมูกเขาไม่กลิ่นมาหลายปีนะ ก็สูบไป2 อาทิตย์นะ เพราะว่า กลับมาได้กลิ่นดีขึ้นนะก็ตอนนี้เริ่มได้กลิ่นมากขึ้นแล้วนะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าเกิดจมูกไม่ได้กลิ่นนะที่เป็นภูมิแพ้มาคัดจมูกแน่นจมูกอะไรเงี้ยถือว่าเป็นระบบโพรงจมูกอักเสบใช้ได้ครับ แต่ว่าตัวชุดสูบใบกลวยป่าเนี่ยคือดูแลเรื่องไซนัสคัดจมูกริดสีดวงจมูกโพรงจมูกอักเสบเรื้อรัง มีกลิ่นเป็นหนองเป็น อะไรก็ตามนะ ที่มีปัญหาเรื่องอักเสบโพรงจมูกได้เลยครับนะชุดสูบใบกลวยป่านะเข้ายาพวก ใบเสนียดนะ ดอกปีบรากปีบนะครับใบกลวยป่าหลายตัวมากนะฮะคั่วเสร็จแล้วนะฮะอันนี้คั่วเสร็จพร้อมสูบได้เลยฮะไปถึงก็สูบได้เลยครับมีใบจากให้ด้วยนะ มวนสูบนะฮะ1 มวนเช้าเย็นนะครับหอมมากฮะก็ลองใช้ดูฮะถือว่าใช้ได้นะครับตอบคำถามนี้นะเรื่องคัดจมูกโพรงจมูกอักเสบมีปัญหาไซนัสนะฮะหรือจมูกไม่ได้กลิ่นก็ใช้ได้ครับลองดูฮะถ้าสนใจสมุนไพรก็ทักแชทได้ครับลองดูครับ